สวัสดีครับ ผมปอนครับ
โอครับ
กิฟค่ะ
อยู่กับเราสามคนอีกครั้งนึงนะผมกับช่อง IPOND TV นะครับ นี่ก็จะเป็น reaction กับอนิเมะตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซาน 2 ใน อี พี ที่ หนึ่งร้อยเก้าวันเองก็เมื่อหลังจากอ่ะ อี พี ที่แล้วเนาะอวี่เฮ่าของเราตอนนี้ก็กำลังจะต่อสู้กับอ่า
เอ่อทรราชในปีศาจ
เอ่อตัวดวงตาสีแดงใช่ไหมก็เหมือนมันก็แบบหมายแล้วว่าจะเอาอวี่เฮ่านี่แหละอะไรอย่างงี้ตัดภาพไปฝั่งสื่อเลยคือตอนนี้ก็มีสงครามตัวเองเหมือนกัน
โดนใส่วิญญาณถล่ม
เออนอนนะครับโอเคก็เดี๋ยวไปดูกันต่อผลการ reaction ของตัวอนิเมะเรื่องนี้ใน อี พี ที่ หนึ่งร้อยเก้า นะครับ
ตอนที่หนึ่งร้อยเก้า
โจมตีดวงจิต
ใครจะเหนือกว่ากัน
เอาว่ะเออ
เออเออเออได้ไหมเฮ้ยได้อยู่อ๋อโอเคคนละครึ่ง
ฝูงชนอ่อนเปรี้ย
อ่อนเปรี้ย
เปรี้ย
อ๋อเพียเลย
อ่อนเปรี้ยจริง
จิตสับสน
เออ
เคลื่อนไหวแต่เงาพราย
คือใช้หมดเลยแบบเดียวทุก skill อุ้ย
พลังจิตของมนุษย์ตอนนี้พอๆกับข้าเลย
ใช่จ้า
หมดหนทางแล้ว
คือจิตวิญญาณ เมื่อเขามาสามารถทำลายโลกแห่งจิตและคืนจิตวิญญาณได้ทันทีที่สัมผัสมัน
อ๋อต้องอย่าสัมผัส
ข้านี้ดูเหมือนจะแข็งแกร่งแต่จริงๆในการตั้งนั้น ข้าเลยไม่กลัวหรอก
บังอาจ
ทรราชเนตรปีศาจเพ่งพิษ มันคือทักษะที่แข็งแกร่งของทรราชเนตรปีศาจ ตอนนั้นเนตรปีศาจใช้มันเพ่งพิษกับมหาจักรพรรดิมหาจักรพรรดิก็นิ่งไปห้าวิ วีเฮาหลบเร็ว
สู้ดิ โอ้ ตากับตาเจอตา เฮ้ยโคตรเท่
พลาดเป้าแล้วเป็นไปได้ยังไง
ไม่ไม่พลาด
เป็นเขตแดนรบกวนพลังจิต
ที่อื่น
พลังจิตของข้าน่ะไม่ต่างกับเจ้า ตอนเจ้าถูกข้ายั่วโมโหจนเสียสติ แกก็ตกอยู่ในเขตแดนรบกวนพลังจิตแล้ว
ของใหม่
ทักษะกระดูกวิญญาณส่วนหัวแห่งโชคชะตา คำพิพากษาแห่งโชคชะตา
เออ ของใหม่ใช่ไหมอันนี้
ใจพลังจิต ชีวิตของเจ้า จะสิ้นสุดตรงนี้
ใหญ่พลังจิต
ว้าย
อ่า โห
พลังจิตข้าถูกตรึงเอาไว้ ไม่
ไม่ โอ้โหหนีหนีหนีโอ้ยกูสยิวมึงเหลือเกิน
โอ้โหหนีหนี เออ option เยอะซะด้วย
ทักษะกระดูกวิญญาณส่วนหัวแห่งโชคชะตา ระเบิดสถานวิญญาณ
ระเบิดสถานวิญญาณ โอ้
วาย
โห
คิดไม่ถึงว่าข้าจะตายในน้ำมือมนุษย์
เออ
เป็นไปไม่ได้
ตายแล้วก็ยังพูดอยู่เหรอ
ตายไปแล้วเออ พูดสั่งลา
เอ๊ะแปลกจังเลยทรราชเนตรปีศาจตายแล้วทำไมไม่มีวงแหวนกันนะ
นี่อะไร
อ๋อคืออันนี้เหรอ
มีสีทองเข้มตรงเงินสถาน คลื่นวิญญาณเข้มข้นมาก
อ๋อ
แก่นแท้แห่งวิญญาณซ่อนอยู่ในนี้ แข็งแกร่งมาก
โอเคริโอเหรอ
เออ อ๋อต้องเจาะก่อนต้องเจาะ
ยังทำลายหมีสีทองกับมีดความหวังไม่ได้
เออ
แต่เจ้าคิดว่าเอามันมาซ่อนไว้ที่นี่แล้ว เจ้าจะรอดตายงั้นเหรอ เพลิงชำระล้าง
เออเหมือนโพแคริโอนะเนี่ย
อ๋อชำระล้าง
เจ้าฆ่าข้าเจ้าก็ไม่รอด ท่านพ่อต้องแก้แค้นให้ข้า
ท่านพ่อ
แก้แค้นให้ข้าแน่ ถ้าปล่อยข้าไป ข้าจะให้เจ้าไปอย่างปลอดภัย
เอา
ไม่นะ ไม่นะ
<laughs> ไม่ปล่อย ไม่ปล่อยค่ะ
ไม่สน
แค่กลัวตาย
นี่ไงมาแล้ววงแหวน
มาแล้ว
ว้าวมีกระดูกวิญญาณส่วนหัวด้วย
โอ
อยากดูวิญญาณด้วย
้
เอ้ยน่าเสียดายจังวีเฮามีกระดูกวิญญาณส่วนหัวดีๆอยู่แล้วเพียงกระดูกวิญญาณนี่
เก็บไปให้เพื่อน
รับเพิ่มได้ปะเนี่ย
ฮะ
ได้เหรอ แรงเกิน
กะโหลกแห่งโชคชะตาหลอมรวม
ประสานรวม
อ๋อ
เอาหลอม
เข้ากับมันแล้วล่ะ
หลอมรวมโอ้
ไม่ใช่
อะ
มันกำลังดูดซับ
สาดูด
อ๋อ
มันกำลังดูดซับกระดูกวิญญาณแสนปี
อ๋อ
โรงเรียนมีอันตราย
ก็คือไม่แบ่งใครอ่ะ
เหมือนแบบเพิ่มสล็อตเข้าไปอ่ะ
เออเออเออว่าตีบวกเจาะรู
เออ
ไม่แบ่งใคร
ไม่แบ่งใคร
พลังของมหาจักรพรรดิสูงกว่าผู้อาวุโสมู่ไปขั้นหนึ่งตอนที่ผู้อาวุโสมู่สามารถรับมือกับมันได้ก็เพราะคุณสมบัติของมังกรศักดิ์สิทธิ์แห่งแสง ถึงผู้อาวุโสเสวียนจะระเบิดพลังออกมาก็เกรงว่า
จะสู้ไม่ได้
มัวมองอะไรกันอยู่ ทุกคนเตรียมป้องกันให้ดี ฐานที่มั่นอาวุธหมายเลขหนึ่งเตรียมการยิง ทุกคนเข้าประจำที่รอฟังคำสั่ง รับทราบ
เจ้าหนุ่มซือสิ้นคนนี้พูดถูก ในสงครามขวัญกำลังใจเป็นสิ่งสำคัญที่สุดเสมอ มีขวัญกำลังใจก็จะชนะได้ไม่ยาก
รูปแบบการต่อสู้สัตว์กับมนุษย์ต่างกัน สัตว์วิญญาณมีสติปัญญาต่ำได้แต่วิ่งไปข้างหน้า ส่วนสัตว์ระดับสูงมีสติปัญญาไม่ด้อยไปกว่าพวกมนุษย์แต่มีนิสัยหยิ่งทรนงจึงไม่วางแผนการใดๆด้วยเหตุนี้รูปแบบการต่อสู้จึงเรียบง่าย คือโจมตีซึ่งหน้า ผู้ต่อสู้เช่นนี้ การโต้กลับตรงๆเป็นยุทธวิธีที่ได้ผลที่สุดกระสุนระเบิดแรงสูง ชุดที่หนึ่ง ยิง
มับ โอ้
โอ้
แรง
เห็นแล้วหรือยัง นี่คือพลังของสื่อไหลเคอร์ กองทัพเมืองสื่อไหลเคอร์ จุดไฟอันร้อนแรงของพวกเจ้า เพื่อเมืองสื่อไหลเคอร์ เราจะสู้จนกระทั่งคนสุดท้าย จงต่อสู้จนเลือดหยดสุดท้าย กระสุนระเบิดแรงสูงชุดที่สองยิง
แหวนเพียบ
มนุษย์เอ๋ย พวกเจ้าค้นคว้าอาวุธพลังทำลายสูงเช่นนี้เพื่อมาใช้กับสัตว์วิญญาณอย่างเรา
อุ้ยหนังเลิศ
อลังมาก
ฮิวเหรอ
เออ
เพิ่ม buff ให้เออ
ใช่
สีเขียวนะเหมือนฮิว
ใหญ่มาก
กระสุนเหมือนนี่เลยอะบอลลูนมาแล้วมันชิงก่อน เป็นท่านเป็นท่านสลักอะ
กระสุนมันน่ารัก
ข้าไม่เห็นด้วยที่มหาจักรพรรดิทำเช่นนี้ แต่ตอนนี้ ข้าต้องบอกว่าการคงอยู่ของมนุษย์มันคุกคามการอยู่รอดของสัตว์วิญญาณ
เออ
สงครามครั้งนี้ เราจะต้องทุ่มสุดกำลัง
โอ้ย อ๋ออันนี้ไงฟื้นคืน
ชุบได้
ชุบได้เลยว่ะไม่ได้แค่ฮิวว่ะ
ชุบเลยอ่ะ
เจ้าคือหงส์มรกตหนึ่งในสิบมหาสัตว์ร้ายสินะปี้จี
ถูกต้อง ข้าคือปี้จี
เจ้าเป็นสัตว์วิญญาณที่จิตใจดีที่สุด และเป็นหนึ่งเดียวของมหาสัตว์ร้ายที่ไม่ถนัดการต่อสู้ วันนี้ก็มากับคลื่นสัตว์วิญญาณด้วยเหรอ มหาจักรพรรดิอยากให้เลือดนองเมืองสื่อไหลเคอและชีวิตของมนุษย์อย่างเราไม่ใช่ชีวิตหรือไร
เออ
ไม่ เจ้าพูดผิดแล้ว
ไม่
ถึงหลายปีมานี้ ชาวสัตว์วิญญาณของป่าซิงโตจะอยู่อย่างสงบมาตลอด แต่มนุษย์อย่างพวกเจ้ากลับแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ
แล้ว
ทำให้ข้ารู้สึกถึงอันตรายอยู่ลึกๆหากปล่อยให้พวกเจ้าพัฒนาต่อไปจนถึงชาวบ้านก็ใช้อาวุธที่แข็งแกร่งที่สุดได้
เหรอ เอา
สัตว์วิญญาณอย่างเราคงถึงกาลอวสานแน่นอน
การถกเถียงในประเด็นนี้ มนุษย์ไม่มีทางเป็นฝ่ายได้เปรียบเลย เพราะความต้องการวงแหวนวิญญาณทำให้มนุษย์ไร้ศีลธรรมไปนานแล้ว
ใช่
แต่ว่าความต้องการวงแหวนของวิญญาจารย์จะสามารถหยุดยั้งง่ายๆได้อย่างไรกัน
กระสุนระเบิดแรงสูงชุดที่สามยิง
แสงมรกตสาดส่อง
โอ้ โกงชิปเป้งเลย
จริง
โอ้โห
โหแล้วเธอแบบว่ารัศมีวงกว้างเวอร์
คือทั้งสนามอ่ะ
ถูก
ดูดิ เออกันให้ด้วย กันได้ด้วย
อันนี้คือสาย support ของจริงนะ
เป็นพลังช่วยเหลือที่น่ากลัวมาก เมื่อครู่นี้ปี้จี ไม่เพียงสกัดกั้นกระสุนระเบิดแรงสูงไว้ได้ แต่ช่วยเหลือสัตว์วิญญาณได้อย่างน้อย สามพัน ตัวเลย ต้องจัดการเขาก่อน
เอา
กายแท้วิญญาณยุทธ
เออ
เมื่อมาคุยแล้วมันไม่รู้เรื่องก็
เนตรอินทรีเงามรกต
เออ เออนกก็นกเออไป
ว้าว เป็นนกบวกนกค่ะไป
โอ้โห
สายความเร็ว
ปี้จีไม่ชำนาญการต่อสู้ แต่เด่นที่สุดคือเรื่องพลังช่วยเหลือ จึงต้องจัดการเขาให้ได้ก่อน
อุ้ย อุ้ย
ท่านแม่สุดยอดมาก
ท่านแม่ท่านแม่ อย่าให้แม่โชว์นะลูก
เออ
พยัคฆ์ทองหกปีตบะบำเพ็ญแสนปี
ผู้อาวุโสซ่งมีตำแหน่งรองผู้อาวุโสเสวียนพลังก็สูงถึงระดับเก้าสิบเจ็ด
ทักษะที่หก พายุขนนกมรกต
เออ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 
ปึ้ง
ท่านพี่จี
อุ้ย
ข้ามาช่วยท่านแล้ว
มาช่วยทัน
ถึงพยัคฆ์ทองหกปีแสนปีจะเป็นราชาของสัตว์วิญญาณแต่เมื่อเทียบกับอัครพรหมยุทธ์ผู้อาวุโสส่งยังด้อยกว่า
แต่แม่หลบเก่งอยู่นะ
แม่เก่งมาก
โอ้โอ้โหคุณแม่
แม่เฟี้ยวเวอร์ แม่บอกกูพูดด้วยดีๆไม่ฟัง มาสิ
อะไร
อะไรอีก อ๋อ
ทุกคนมาช่วยตรงนี้หมดเลย
ตีเทียนใช่ปะ อ้ายคุณแม่
โอ้โห
โอ้โห คุณแม่อย่าเป็นไร
จักรพรรดิตัวดี
คือแบบถ้าไม่มึงไม่กินกูหรอก
โอ้ยจะโอ้ยมาเป็นไอ้นี่เลยอะ
ไต่กำแพง
ไต่กำแพง
มาเป็น
โอซี
โอซี นึกถึงเลย
เออเก่งอ่ะ
อย่าโดนกัดนะ เดี๋ยวติดเชื้ออ่ะโดนแล้ว
โดนแล้วจ้ะ
แล้วก็จะกลายเป็นสัตว์วิญญาณด้วย
ใส่
โอ้ปี วับ
อุ้ยนี่รัดเออแล้วปากอุ้ยอ้าว
ใส่ตะกร้อซะเลย
เออจิ้มจิ้มจิ้มเออจิ้มจิ้มเฮ้ยน่ารัก
น่ารักจังวะ
อันนี้ผมยึดกันเวลาปะ
เออใช่เป็นนาฬิกา
จานเงินการเวลา
อยากเห็นหน้าเออนี่สุดโกงเนี่ย
นี่สุดโกงเหมือนกัน
โกงของจริง
ทักษะที่แปด การวิปลาส
การวิปลาส
ว้ายดูดเลยเหรอ
โอ้โหอย่างนี้เลยเหรอ
ประหลาดจริง
ทักษะการเวลา สัตว์แถวกำแพงเมืองถูกเคลื่อนย้ายไปแล้ว
เคลื่อนย้ายเลย
ดีมากเลย ทักษะการเวลาของเจ้าหนุ่มสือซิ่งช่วยถ่วงเวลาให้เราได้จริง
ๆเจ้าหนุ่มเหรอคะ โอเคเจ้าหนุ่ม
ผู้อาวุโส
ต่อไปสู้มาแพ้แล้ว
แหมก็มันตัวท็อปอะเนาะ
เนาะ
มหาจักรพรรดิ เจ้าทำเกินไปแล้ว
เอา
วาย
ผู้โสมู่เหรอ
มู่เอินพรหมยุทธเทพมังกรเจ้ายังไม่ตายเหรอ
เออ
เอออาจจะเหลือจิตอยู่มั้งอืม
สงสัย
เออ
กระดูกวิญญาณส่วนหัวแห่งโชคชะตาของสิงห์ทอง ปี้จี ซ่งวินจือระดับตอนเปิดตัว เก้าสิบเจ็ด
โอ้โห
คุณแม่เขายืนหนีบเมื่อกี้เนี่ย
เออ
เขาเขิน
คุณแม่ยืนน่ารักมาก
พลอยสวยๆหน่อยเออ
คุณแม่เขินคุณแม่บอกว่าเนี่ยแบบว่าเราแบบว่าก็มาคุยดีๆอธิบายแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออเขาพยายามอธิบายแหละอะไรเงี้ย
ใช่
แต่ในเมื่อไม่ฟังแม่โชว์เลย
เออ กูก็ขอหน่อยเหอะ
แล้วแม่คือโหดมากแบบว่องไวสุดนี่ถ้าไม่ใช่ไม่ได้ไอ้ไอ้ตีเทียนฮะ
เออ
มาช่วยนี่ไม่ได้กินนะเนี่ย
อืม
ก็บอกแล้วไม่ได้กินกูหรอกทำไมมา
เอ อเนาะแล้วก็ล่าสุดไปอยู่ที่พรหมยุทธ์การเวลาเนาะอันนี้ก็สูตรโกง
อืม สุดโกงเหมือนกัน
สูตรโกงอยู่แล้วก็จะมีการเคลื่อนย้ายออกไปแต่ก็จะเห็นว่าไอ้ตีเทียนเนี่ยก็
เคลื่อนย้ายไปเออ
มันก็มาแล้วเพราะว่า
มาอีกแล้ว
อืม
ท่านผู้โสมูเขาแพ้แล้วไงเออ
เออเขาแพ้แล้วไงแต่ว่าก็ในทันนั้นก็มีเสียงผู้อาวุโส
มู่เอิญ
เออ
มูเอ้ยมูใช่ไหม
มู่เอิญปะเออ
เอออ่ะแล้วก่อนอันนี้ผู้อาวุโสแล้ววะ
เอออะไรวะ
ไม่ใช่มู
น่าจะเป็นลูกเขาปะ
เออมู่เหมือนกันเหรอใช่ไหม
ก่อนอันนี้เป็นผู้อาวุโสแล้ววะเอ้า
มู่เสวียนหรืออะไรวะมู่อะไรนะเออ
เออใช่ไหมมู่เหมือนกันใช่
ผู้โสเสวียนใช่ป่าวะอ้าวไม่ใช่
เออ
เออเอางงแล้ว
ใช่ป่าวะ
<laughs> เอองงแล้ว
อ่านั่นแหละก็คือเป็นมังกรทองอะเนาะ
อ่ะฮะ
อืม
เขาก็มาคุยก็ไม่รู้ว่าเป็นแบบว่า
อาจจะยังเหลือจิตอยู่ในไอ้ต้นไม้
เออก็เป็นไป
เอ
เทพสมุทรก็ได้
ได้
ออาจจะมาคุยแบบว่าคุยกันดีๆก็ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องรอดูว่าใน
เออ
อี พี หน้าจะเป็นยังไงแต่
อืม
อี พี นี้คือสงครามมัน
อืม
เนาะ
เนาะสนุกมาก
ใหญ่มาก
เดือดมาก
เดือดจริงๆตัดภาพไปฝั่งอีเฮ้าตอนนี้ก็คือจัดการในเจ้าดวงตาสีแดงได้แล้ว
ทอราเนปีศาจอ่า
อ่าทรราชในปีศาจ
เออก็ได้ทั้งวงแหวนสีแดงเนาะ
แต่ว่าเป็นตัวลูกนะอะไรอย่างนี้อ่า
เป็นตัวลูกเป็นตัวลูกแล้วก็ได้ไอ้กระดูกวิญญาณส่วนหัวด้วย
ใช่
ใช่
ตอนแรกเขาก็คุยกันแบบอุ้ยก็อีเฮ้ามีแล้วนี่
เจ้ามีแล้วนี่ตอนแรกเราคิดว่าอ๋อเดี๋ยวเขา
อืม
เก็บให้เพื่อนเปล่า
อาจจะไม่ให้คนอื่นสักพักหนึ่งฟึบอ้าวหลอมรวมแล้วโอเค
อืม ใช่ดูดซับไปเลย
ไป ใช่ไปเจาะรูเพิ่มใหม่
<laughs> ก็คือเพิ่ม
เพิ่มสล็อตเพิ่มสล็อต
เออก็คือรวมด้วยกันได้ก็ต้องรอดูว่าอีเฮาจะแบบว่ากลับมาช่วย
อ่าฮะ
อืม
สงครามอะไรอย่างไรก็ต้องรอดูกันเนาะนะครับโอเคแต่นี้ก็จบแล้วนะผมสำหรับ
อือฮึ
Reaction กับอนิเมะตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซาน สอง ใน อี พี ที่ หนึ่งร้อยเก้า นะครับก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy แล้วก็สนุกไปด้วยกันนะครับก่อนจากกันไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแล้วก็ฝากให้ทางกับ IPOND TV ใน X ด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกสามคนก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ไปเจอกันใหม่ที่หนึ่งกับ Reaction ใน อี พี หน้านะครับผมวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ